สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้เราจะมาผัด เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนะครับ ใส่เนื้อหมูนะครับเนื้อหมูสับนะครับ นี่ครับ นี่คือ เห็ดเผาะที่ว่าเราซีนไว้นะครับ นะครับ ออกตู้มาก็มาแช่น้ำนะครับมาแช่น้ำแล้วก็เอามาซอยแบบนี้ได้เลยครับ เราก็จะซอยให้เป็นแว่นแบบนี้นะครับ เพื่อให้เครื่องผัด เข้ากับ ตัวเห็ดถอบนะครับ นี่ครับยังสดๆอยู่เลยครับ แช่มาได้อาทิตย์กว่าแล้วครับ อันนี้เป็นแบบสดนะครับ ครับเดี๋ยวให้แม่บ้านซอยให้หมดก่อนนะครับ ครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับมีกระเทียม แล้วก็ พริกแห้ง แล้วก็โขลก โขลกให้ละเอียดนะครับ ก็ทำเหมือนคล้ายๆผัดกะเพรานะครับ แต่เราจะใส่ใบมะกรูดตัวนี้นะครับเพิ่มความหอม ครับแล้วก็ใส่หมูสับนะครับ แล้วก็ เห็ดเผาะแค่นั้นเองครับ การ ครับ ให้แม่บ้านโขลกก่อนนะครับ ครับแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดซอยนะครับ ส่วนนี้เราจะใช้ใบมะกรูดซอย ด้วยนะครับ จะก็จะทำให้มีความหอมนะครับ ซอยแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับหนึ่งถุง ที่เราซีนไว้นะครับ เพิ่มความหอมได้ดีมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวให้แม่บ้านจัดการกันครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับก็เอาพริกกับ กระเทียมนะครับ ลงผัดก่อนนะครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ ให้พริกกับกระเทียมหอมครับ ต่อไปก็จะตามด้วยหมูสับนะครับ ครับเราก็จะรวนหมูให้สุกก่อนนะครับ แค่พริกกับกระเทียมก็หอมแล้วนะครับ เราจะรวนหมูสับให้ให้สุกก่อนนะครับ สูตรนี้เด็ดครับ ใส่ที่หลังก็ได้ไหม ครับแล้วก็จะเริ่มปรุงรสนะครับใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ รสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ไปก็จะใส่ น้ำมันหอยนะครับ ครับ ใส่ลงมันหอยไปเล็กน้อยนะครับ ก็ตามด้วย ชูรสนิดหน่อยนะครับ เพื่อความเพิ่มความหอมครับก็ น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ครับแล้วก็รวนหมู พอหมูใกล้สุกแล้วนะครับก็เราก็จะใส่เห็ดเผาะนะครับหรือเห็ดถอบนะครับ เราก็จะเอาเห็ดเผาะลงเลยนะครับถ้าหมูสุกแบบนี้แล้ว แล้วก็ เราก็จะคนให้รวมกันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ อ่อมไว้นิดนึงใช่ไหมแม่บ้าน ครับแล้วก็จะใส่น้ำนะครับ อ่อมทิ้งไว้นะครับ ให้เห็ดเผาะสุกนะครับเห็ดเผาะนี้ใช้เวลานานหน่อยครับในการสุกนะครับ ก็อย่างเคยครับ น้ำล้างโคกครับ ขาดไม่ได้ครับ ทางเหนือนี้ขาดน้ำล้างโคกไม่ได้เลยครับ ความเข้มข้นอยู่ตรงนี้แหละครับ ครับ ก็จะใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับ ครับแล้วเราก็ จะอ่อมทิ้งไว้ ประมาณ ห้านาทีนะครับเพื่อให้เห็ดเผาะมันสุกนะครับ โอเคครับ ครับกำลังเดือดได้ที่เลยนะครับ กลิ่นหอมมากครับสีสันน่าทานไหมครับ ต้องใช้พริกแห้งนะครับถ้าใช้พริกสดมันสีสันจะไม่แบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่อมไว้อีกสักแป๊บครับเดี๋ยวใส่ใบมะกรูดครับ พอน้ำใกล้จะแห้งได้ที่นะครับก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เป็นตัวนี้แหละครับเพิ่มความหอมครับ แล้วก็คนนะครับ แล้วก็ อ่อมทิ้งไว้อีกสักแป๊บนะครับ ครับ ใกล้ได้กินแล้วครับ สีสันน่าทานมากเลยครับ ครับน้ำแห้งได้ที่แล้วครับสุกเต็มที่แล้วครับก็ปิดแก๊สได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอตักทานกันนะครับ นี่ครับสีสัน ผัดเห็ดเผาะใส่หมูสับนะครับแล้วก็เพิ่มใบมะกรูดเพื่อความเพิ่มความหอมนะครับ ครับเดี๋ยวเราตักมาทานกันเลยครับ โอเคครับสุกแล้วครับเรามาตักกินกันเลยครับ ตักใส่จานไปกินเลยครับ โอ้สีสันน่ากินมากครับ สวยมาก โอเคครับขอครับบ๊ายบาย ครับ มากินกับข้าวหุงกันนะครับ นี่ครับสีสันน่ากินไหมครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ทำไม่ยากครับ ครับ แม่บ้านชิมดูครับนี่ครับทำใหญ่ๆเลยครับ อืม เป็นยังไงบ้างครับแม่บ้าน
อร่อยค่ะ
ฝีมือทำเองรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติจัดจ้าน
จ้าครับกินกับ
กรอบ
กินกับข้าวสวยแบบนี้ครับ
เผ็ดกรอบ
หาไม่ทันแล้วครับแม่บ้านเร็วมาก ครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ทำไม่ยากครับ ครับ
ส่วนเห็ดสดๆ
เหมือนเห็ดสดๆแล้วครับ ครับนี่คือหน้าตาของเห็ดที่เราฟิตไว้นะครับก็คือตัวนี้ครับ เราฟิตมาได้อาทิตย์กว่าครับอันนี้เป็นเห็ดสดนะครับ เป็นเห็ดสดแล้วก็ใส่ถุงฟิตไว้นะครับ แล้วก็มาทำกินแบบนี้ครับ รสชาติมันก็จะ สดนะครับมันก็โอเคอยู่นะครับ ถึงมันจะไม่สดเหมือนที่เราหามาใหม่นะครับ แต่ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เพิ่งทำเป็นปีแรกนะครับ ที่เอาเห็ดสดมาฟิตแล้วก็ เก็บไว้แล้วก็ออกมาทำกินนะครับปกติจะต้มนะครับต้มแล้วก็ ซีนไว้นะครับ แต่ถือว่า โอเคนะครับอาทิตย์กว่าก็ยังสดอยู่นะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก สองเดือนครับเอาระยะยาวๆเลยครับว่า จะสดอยู่ไหม ถ้ายังสดอยู่ เดี๋ยวปีหน้า ทำแบบนี้ดีกว่าครับเพราะว่าแบบต้มมัน มันจะไม่อร่อยเหมือนเหมือนสดๆแบบนี้นะครับถ้ามัน ทำออกมาแล้วรสชาติแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ แม่บ้านอีกคำครับ แซ่บ
อร่อยค่ะ
ลองทำกันดูครับทำไม่ยากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันไปบ้านก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ